มันเป็นแบบนี้ มันเสียแล้ว พอมันเสียแล้วเนี่ยมันสะกิดไม่ได้เลย สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูงานขัดและพ่นเคลือบไฟหน้าการของ Mazda 3 นะครับ เคสนี้ เป็นเคส ติดสติกเกอร์มานานนะครับ อันนี้ผมช่วงหลังๆเนี่ยพอเข้าใจว่าบางทีลูกค้าอาจจะเคยติดมาแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะลอกยังไง เพราะเวลาลอกแล้วมันเป็นแบบนี้ มันเสียแล้ว พอมันเสียแล้วเนี่ยมันสะกิดไม่ได้เลย มันจะแตกเป็นชิ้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 น เคสติดสติกเกอร์หลายๆคลิปที่ผมแจ้งนะครับ ก็คือติดได้ แต่ว่าพอถึงอายุของเขาเนี่ยเราต้องลอกออก พอเราไม่ลอกออกเนี่ย มันจะมีปัญหาตอนเราลอกทันที ไม่ว่าจะเป็นร้านสติกเกอร์ หรือว่าทางร้านงานไฟหน้าแบบผมเนี่ย ก็จะต้องมีวิธีการแก้ไขเฉพาะ ไม่งั้นเนี่ยมันเอาไม่ออกจริงๆนะครับ อันเนี้ยมันลอกด้วย ยิ่งกว่ากรอบ แต่ทำได้นะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึง นะครับ แล้วก็ต้องมีวิธีเฉพาะ ไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างเนาะ อยากจะลองทำเอง เห็นในหลายๆคลิป DIY ทำเองง่ายจังเลย เวลาเสียหายมาก ไม่ง่ายเลยครับ ช่างเราก็ต้องมานั่งแก้บางทีไม่ได้เหมือนเดิม 100% นะ ต้องแจ้งไว้ก่อน โคมท่านใดที่เป็นรถที่ โคมมันราคาไม่สูงอ่ะ มันก็ทำได้ ไปเจอรถที่ โคมราคาหลักหมื่น หรือโคมชนิดที่หายากเนี่ย โอ้ปวดหัวเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวทางร้านเราแก้ไขให้นะ นี่ให้ดูรายละเอียดก่อน เดี๋ยวเราแก้ไขให้ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ลูกค้าอยากกลับมาเป็นสภาพเดิมสีใสนะครับ อยากกลับมาเป็นแบบ original เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดขั้นตอนอื่นๆกัน หลังจากที่เรานำตัวสติกเกอร์นะครับ ออกมาแล้ว ก็จะเป็นชิ้นๆ เป็นตอนๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีวิธีเฉพาะเอาออกเนาะ ก็ต้องทำการขัดปรับพื้นผิวมันใหม่นะครับ ด้วยกระดาษทรายน้ำ ทางร้านเราใช้ มือในการขัดนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นมือ เพราะอย่างโคมมันเนี่ยจะสังเกตว่า ถ้าเราดูเลย เหลี่ยมโค้งของแต่ละโคมอ่ะมันไม่เหมือนกัน ไอ้โคมเรียบๆอ่ะไม่มีปัญหา แต่ว่าเวลาเราใช้เครื่องเนี่ย เครื่องก็จะมีแรงนะครับ ถ้าเราควบคุมไม่ดี มันก็จะกินเนื้อ เพราะฉะนั้นการใช้มือเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงการที่ตัวกระดาษทรายหรือเครื่องขัดหรือการขัดเนี่ยไม่ให้มันกินเนื้อมากเกินไปจนโคมมันเสียรูปร่างนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เราก็จะไล่กระดาษทรายน้ำไปจนละเอียดนะครับช่างก็ต้องมีความชำนาญในการดูว่า ขัดระดับนี้แล้วไม่เกิดไม่ทิ้งรอย ใน บนพื้นผิวโคมเวลาเราพ่น อันนี้เขาเรียกลงกระดาษทรายละเอียดละ พื้นผิวจะต่างจากเมื่อกี้เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราเอาไปพ่นเคลือบอีกทีนึงนะครับหลังจากเราเตรียมพื้นผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะพื้นผิวที่เตรียมเสร็จแล้วก็จะมีความฝ้าแต่เรียบเนียนแบบนี้นะ แล้วจะมีน้ำยาอยู่ตัวหนึ่งทดลองเลยครับ นี่เป็นน้ำยาสำหรับพ่นเทสก่อนนะครับว่า หลังจากเราพ่นแล้วเราจะได้ งานประมาณไหน โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเวลาเราพ่นจริงก็จะใสแบบนี้เลยใสกว่านี้ด้วยเพราะน้ำยาจะมีความเรียบเนียนมากกว่านี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามทำกับเดิม original จะเห็นว่าตัวชั้นฟิล์มที่เราพ่นเคลือบจะมีความเป็นลุ้งอยู่นิดนึงนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ลุ้งนะ ชั้นฟิล์มแท้ครับทุกอันเวลาทำเสร็จแล้วอะครับ มันจะมีลักษณะเหมือน ของใหม่ป้ายแดงเลยคือแรกๆมันจะมีการติดลุ้งนิดๆแบบนี้เลย สวยงาม ท่านใดสนใจเคสงานแก้แบบนี้นะครับแนะนำถามเข้ามาทางร้านก่อนนะครับอาจจะถ่ายรูปหรือนำรถเข้ามาให้ดู ใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน สวยงามแบบนี้ขอบคุณครับ